สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรศรีวิถีพึ่งตนเองครับ เมื่อกี้ผมกินฝรั่งอยู่ก็เลย เอามาถ่ายให้พี่ๆดูดีกว่าเนาะเผื่อ ใครอยากกินเหมือนผมอะเนาะจะได้เข้ามาซื้อต้นพันธุ์ได้วันนี้เราอยู่ที่ร้านอุ้ยพันไม้เนาะอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ฝนจะตก ก็เมื่อกี้ลองเฉาะกินแล้วมันอร่อยดีก็เลยมาทำคลิปให้พี่ๆดูดีกว่านี่ผมเฉาะไปแล้วนะลองเทสไปแล้วแล้ว รู้สึกว่ามันอร่อยดีก็เลยเอามาให้ดูกันก็ใครสนใจกิ่งพันธุ์ฝรั่งพันธุ์ไม้ผลเนาะก็ร้านอุ้ยพันไม้ เบอร์โทรก็ 0810051783 เนาะ อยู่หลังวัดปีดารามอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมใครหาไม่เจอก็ search ใน Google Map ก็มีร้านที่ร้านเขาปักหมุดไว้อยู่เผื่อใครต้องการพันธุ์นะเนาะ ช่วงนี้เขาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ก็มาทำคลิปอยู่ที่นี่ตลอดแล้วก็หาผลมาให้ลองชิม ร้านนี้ใครจะเข้ามาซื้อก็ ลองโทรเข้ามาก่อนเนาะเผื่อมีผลให้ชิมกันเนาะ ส่วนมากลูกค้าจะชอบตรงนี้ที่นี่เพราะว่าเข้ามาซื้อพันธุ์แล้วได้เห็นผลของต้นจริงๆอะเนาะโอเคเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าไอ้หงเป่าสือเนี่ยมันเป็นยังไง จริงๆเคยทำหลายคลิปแล้วนะมี เฟิร์นหงมี่สุยมี่อะไรพวกนี้วันนี้อยู่ที่แปลงเห็นสวยดีเขาจัดจานไว้สวยดีแล้วเมื่อกี้ลองชิมไปอร่อยก็เลยเอามาบอกกันโอเคครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครเดี๋ยวเรามาลองชิมฝรั่งไปพร้อมกันจริงๆผมแอบชิมไปแล้วชิ้นหนึ่ง แต่อันนี้มันสุกมากเนาะนี่น่าจะสุก 100% แล้วใครชอบฝรั่งนิ่มแบบผมเนี่ยน่าจะชอบแบบนี้ ดู ฟูๆเลย กรอบฟูมากแล้วก็ดูสี เดี๋ยวลองลูกห่ามๆมั้ง อันนี้เนาะ อันนี้กรอบๆเดี๋ยวให้ลองกรอบๆ นี่ คราวที่แล้วเอาเฟิร์นหงมี่ให้ดูเนาะ ก็เดี๋ยวมาลองอันนี้ลองกรอบๆหน่อย เดี๋ยวมองในเก่ง <laughs> ก็ <coughs> เพราะในบรรดาฝรั่งไส้แดงนะผมยังให้หงเป่าสือเนี่ยเป็นฝรั่งไส้แดงที่อร่อยที่สุดแล้วเท่าที่กินมาเนาะ แต่ก็ยังมีอีกหลายพันธุ์ที่ยังไม่ได้ไปลองอย่างพวกหงชวนสืออะไรพวกนี้ก็ยังมาใหม่อยู่ยังไม่เห็นผล แต่ที่เท่าที่ชิมมานะเฟิร์นหงมี่หงเป่าสือ เพชรน้ำหนึ่ง อะไรอ่ะอีกหลายๆพันนะผมให้หงเป่าสืออร่อยสุดแล้ว แล้วใครชอบฝรั่งกรอบฝรั่งฟูฝรั่งนิ่มแบบผมเนี่ย ผมว่าน่าจะชอบเหมือนกันเนาะยิ่งสุกมากๆเนี่ยกลิ่นฝรั่งเขายิ่งหอมเลย แดงแป๊ดสีโคตรสวยเลย คือถ้าอันนี้มันแก่จัดแล้วอะข้างในไส้มันจะ เละๆเหมือนไส้ล้มบางคนเขาไม่ชอบนะแต่ผมชอบ เอาละ แต่ถ้าใครไม่ชอบเละมากก็กิน แข็งๆขึ้นมาหน่อยนะสักสุกสัก 80% นะรสชาติก็โอเคแล้วเข้าสีแล้วก็รสจัดด้วย แต่ผมว่านะ ถ้ารสจัดอะต้องสุกสักประมาณเนี่ย 80% ถ้าสุกมากแบบ 100% 90% ไปแล้วอะคือข้างในอะด้วยความที่มันเริ่มล้มแล้วเนี่ย รสชาติมันจะ drop ไปแต่ถ้ายังแข็งๆเนี่ยผมว่าอร่อย โอเคครับวันนี้ก็พามาชิมฝรั่งกันเนาะเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปลูกเนาะก็เข้ามาที่ร้านอุ้ยพันไม้ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมหลังวัดปีดารามเนาะ search ใน Google ก็จะเจอร้านเขาปักหมุดไว้แล้วก็ต้นพันธุ์ตอนนี้ราคา150 บาทหรือถ้าใครบอกว่ามาจากช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองมีราคาพิเศษให้แล้วก็โทรมาก่อนเนาะเผื่อได้ชิม ผล เขาเรียกว่าไงมีผลให้ลองชิมกันก่อนเนาะเพื่อ
แล้วบางครั้งก็เดือนหนึ่งได้สองครั้งเองลูก
อ๋อ ให้โทรมาก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามัน ทางเขาเนี่ยต้องสั่งจากลูกสวนมา คือถ้าโทรมานัดกันก่อนถ้ามีผลก็จะได้ชิมกัน คือก็อยากแนะนำเนาะให้มาที่นี่เพราะว่า มันได้เห็นผลแล้วก็เป็นต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพเนาะเผื่อใครสนใจอยากปลูกก็หงเป่าสือ ผมให้เป็นฝรั่งไส้แดงที่ยังเป็นที่หนึ่งสำหรับผมนะอันนี้แล้วแต่ความคิดเห็นของใครเนาะอันนี้เป็นความคิดเห็นของตัวผมว่ามันอร่อยที่สุดแล้วรสชาติดีแล้วก็หวานมาก คือ กินไปครึ่งลูกเนี่ย หวานมากต้องไปหาน้ำกินแล้ว แล้วก็คนชอบฝรั่งนุ่มกรอบฟูก็ใช้ได้เลยครับพันธุ์นี้ ถ้าสุกจัดๆกลิ่นฝรั่งเขาจะแรงหน่อย ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะก็เก็บกินประมาณ 70-80% อะไรพวกนี้ ก็ใช้ได้แล้วแบบลูกเนี้ยก็ 80% ก็กำลังอร่อยเลยกรอบฟูแล้วก็เข้าสีแดงกลิ่นหอมแล้วด้วยโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครส่วนใครสนใจพันไม้ก็อย่าลืม ร้านอุ้ยพันไม้เนาะเบอร์โทรก็ 0810051783 โทรเข้ามาก่อนเนาะเผื่อ มีผลอยู่อาจจะได้ชิมกันโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ